ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลอดปีศาจวิญญาณกำลังต่อสู้กับหลอดทรนง หลอดจากค่ายของมาควิสเปียวเสวีย มันวิเศษมากที่หลอดทรนงสามารถต่อสู้กับแม่มดเฒ่าได้ หลอดปีกเงินรู้สึกประหลาดใจ ดูที่อาวุธที่เขาใช้อยู่สิ หลอดดาบเหล็กดูเคร่งขรึมขณะที่ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังหอกสีแดงเลือดที่หลอดทรนงใช้ หอกนั้นโดดเด่นมากเพราะมีออร่าอันน่ากลัวซึ่งหาไม่ได้จากอาวุธอื่นๆมันเป็นอาวุธเต๋า ดวงตาของจิงวู่เฉิงเปล่งประกาย ตอนนี้เขาได้เรียนรู้บางอย่างเกี่ยวกับหลอดทั้งสองที่กำลังยุ่งอยู่กับการต่อสู้ หลอดปีศาจวิญญาณนั้นทรงพลังอย่างยิ่งในบรรดาหลอดชั้นสูงสุดทั้งหมดนางอยู่ห่างเพียงก้าวเดียวจากการเป็นมาควิส อย่างไรก็ตามหลอดทรนงเป็นเพียงหลอดชั้นสูง เขาไม่ควรจะสู้กับหลอดปีศาจวิญญาณได้ แต่ตอนนี้กำลังต่อสู้ได้อย่างสูสีเพียงเพราะเขามีอาวุธเต๋า นี่เป็นพลังของอาวุธเต๋างั้นหรือ มันสามารถช่วยให้หลอดชั้นสูงสามารถต่อสู้กับหลอดชั้นสูงสุดได้งั้นหรือ เจียงวู่เฉิงอุทาน มันทรงพลังมากกว่านี้มากหากมันอยู่ในมือของมาควิสหลอดทรนงไม่สามารถใช้ความสามารถของมันได้อย่างเต็มที่ หลอดดาบเหล็กกล่าว เจียงวู่เฉิงตกตะลึงอาวุธเต๋านั้นกระตุ้นความสนใจของเขาอย่างมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเชี่ยวชาญในการใช้ดาบไม่ใช่หอก นักดาบปีกเงินและข้าไม่สามารถดูแลเจ้าได้ตลอดเวลา ดังนั้นจงอยู่ให้ห่างจากหลอดเหล่านั้นและอย่าเปิดเผยตัวเองกับพวกเขา หลอดดาบเหล็กพูดกับเจียงวู่เฉิงอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็หันไปยังปีกเงินอย่างรวดเร็ว ไปสู้กันเถอะ ตกลง หลอดปีกเงินตอบพร้อมกับพยักหน้า ทันใดนั้นลำแสงสองสายก็พุ่งไปข้างหน้าขณะที่หลอดทั้งสองพุ่งเข้าหาการต่อสู้โดยตรง นักรบอีกสองคนเป็นหลอดดาบเหล็กและหลอดปีกเงิน เป็นหลอดชั้นสูงและหลอดชั้นกลาง ขวางพวกมันไว้ ทันทีที่ได้รับคำสั่งผู้เชี่ยวชาญบางคนจากค่ายของมาควิสชางเย่ก็พุ่งออกมาต่อสู้กับหลอดดาบเหล็กและหลอดปีกเงินทันที นอกจากคู่ต่อสู้ของพวกเขาหลอดทั้งสองไม่ได้รับความสนใจจากคนอื่นเนื่องจากหลอดทุกคนล้วนแต่มีคู่ต่อสู้ของตน ท้ายที่สุดแล้วผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสองฝ่ายก็เข้าร่วมการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง มีหลอดมาที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ เจียงวู่เฉิงยืนนิ่งอยู่ที่ขอบของสนามรบสำหรับเขาแล้วมันเป็นฉากที่หาดูได้ยากสนามรบขยายตัวอย่างต่อเนื่องเมื่อหลอดเพิ่มขึ้น ในช่วงเวลาสั้นๆจำนวนของหลอดที่ต่อสู้ก็มีเกินห้าสิบคน แต่จำนวนของหลอดทั้งสองฝ่ายนั้นมีจำนวนใกล้เคียง มันจึงทำให้การต่อสู้ดุเดือดอย่างมาก มีเพียงอาวุธเต๋าเท่านั้นที่สามารถทำให้หลอดมากมายต่อสู้เช่นนี้ เจียงวู่เฉิงคิดการต่อสู้ดำเนินต่อไปเป็นเวลานานโดยมีหลอดที่เสียชีวิตไม่มากมัน ผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสองฝ่ายมีความแข็งแกร่งพอๆกัน ดังนั้นจำนวนหลอดที่เสียชีวิตจึงมีไม่มากนัก ตอนนั้นเอง จากหนึ่งในเส้นทางร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาและเข้าสู่สนามรบการปรากฏตัวของร่างนี้ก่อให้เกิดความวุ่นวายในสนามรบ หลอดแห่งหมู่เกาะ ห้าห้า หลอดแห่งหมู่เกาะมาถึงแล้ว บัดซบเป็นหลอดแห่งหมู่เกาะ หลอดจากทั้งสองฝ่ายแสดงให้เห็นถึงการแสดงออกที่แตกต่างกันออกไปเนื่องจากการมาถึงของผู้มาใหม่ ผู้เชี่ยวชาญของมาควิสชางเย่เต็มไปด้วยความยินดี ในขณะที่อีกฝ่ายเต็มไปด้วยความกังวล หลอดหมู่เกาะเป็นที่รู้จักกันดีในค่ายของมาควิสชางเย่ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ความทรงพลังของเขาในฐานะหลอด แต่ชื่อเสียงของเขานั้นมาจากปรมาจารย์ด้านค่ายกล ท้ายที่สุดเขาก็เป็นเพียงหลอดชั้นสูง ดังนั้นเขาจึงไม่ได้อยู่เหนือกว่าผู้คนมากมายที่นี่ หลอดหมู่เกาะตะโกนเมื่อเขาเข้าสู้สนามรบ จากนั้นเขาก็โบกมือสองครั้งและปล่อยลำแสงเล็กๆสองสายพัดผ่านบริเวณนั้น ลำแสงเปลี่ยนเป็นค่ายกลอย่างรวดเร็วเขาสร้างค่ายกลทั้งสองได้อย่างง่ายดาย เขาต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งนี้ เรากำลังตกในปัญหาใหญ่ หลอดจากค่ายของมาควิสเปียวเสวียขมวดคิ้ว พวกเขารู้ดี ถึงแม้ว่าค่ายกลจะถูกสร้างขึ้นอย่างไม่เป็นทางการนัก แต่พลังที่อยู่เบื้องหลังพวกมันต่างไม่ธรรมดา ไม่นานนักที่ความกังวลของพวกเขาจะกลายเป็นความจริง พลังลมปราณของข้าได้ฟื้นฟูแล้ว ข้าก็เช่นกัน ข้ารู้สึกได้ว่าพลังลมปราณนั้นฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ข้าก็เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นข้าก็รู้สึกได้ว่าพลังของข้าแข็งแกร่งขึ้น ใช่ข้าก็รู้สึกเช่นนั้น ผู้เชี่ยวชาญจากค่ายมาควิสชางเย่ได้ตระหนักถึงผลลัพธ์ของค่ายกล หนึ่งในค่ายกลสามารถช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญฟื้นฟูพลังลมปราณของพวกเขาและอีกหนึ่งสามารถเพิ่มพลังโจมตีของพวกเขาในระดับหนึ่งค่ายกลได้ยกระดับความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญจากค่ายมาควิสชางเย่เป็นอย่างมาก ห้าห้า หลอดหมู่เกราะนั้นมีประโชยอย่างมาก ด้วยค่ายกลทั้งสองเราไม่จำเป็นต้องกลัวใครอีกต่อไป ฆ่าพวกมันให้หมด หลอดที่อยู่ฝ่ายมาควิสชางเย่ได้รับความกล้าหาญและเริ่มทำการโจมตีหลังจากนั้น ความสมดุลระหว่างทั้งสองฝ่ายถูกทำลายลงโดยหลอดหมู่เกาะและค่ายกลของเขา ตอนนี้ฝ่ายของมาควิสชางเย่ได้เปรียบอย่างมากแย่ บัดซบ ลอร์ดหมู่เกาะผู้น่าหวาดกลัว ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายมาควิสเปียวเสวียดูเคร่งเครียด แต่พวกเขาก็ยังพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะต่อสู้กับศัตรู ที่ใจกลางของสมรภูมิเมื่อค่ายกลถูกสร้างขึ้น ลอร์ดทรนงก็ถูกกดดันมากกว่าเดิม ท้ายที่สุดเหตุผลเดียวที่เขาสามารถยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูได้ก็เป็นเพราะอาวุธเต๋า ลอร์ดทรนงเจ้าก็รู้ว่ามาควิสของข้าเป็นผู้ใช้หอก ดังนั้นอาวุธเต๋าจึงสำคัญมากสำหรับข้าข้าแนะนำให้เจ้ายอมแพ้ก่อนที่เจ้าจะถูกสังหาร ลอร์ดปีศาจวิญญาณกล่าวเตือน เจ้าจะได้มันไปก็ต่อเมื่อข้าตายไป ลอร์ดทรนงตะโกนสวนเจ้ากำลังมองหาความตาย ลอร์ดปีศาจวิญญาณพุ่งเข้าใส่ลอร์ดทรนงด้วยความโกรธเกรี้ยวเจียงวู่เฉิงยังคงอยู่ที่ด้านหนึ่งของสนามรบและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ในขณะที่ลอร์ดและผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนของทั้งสองค่ายต่างพากันต่อสู้อย่างบ้าคลั่งลอร์ดที่กำลังต่อสู้ต่างมองเห็นการคงอยู่ของเขา แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขาหลังจากที่เห็นว่าเขาเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเห็นหลอดจำนวนมากต่อสู้และใช้ทักษะทุกประเภท เจียงวู่เฉิงหัวเราะเบาๆทักษะบางอย่างที่ใช้โดยหลอดเหล่านั้นต่างแปลกตาอย่างมากจนทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหลอดหมู่เกาะที่เพิ่งมาถึง ทันทีที่เขามาถึงเขาก็โบกมืออย่างไม่ใส่ใจเพื่อก่อสร้างค่ายกลซึ่งสามารถพลิกสถานการณ์ในสนามรบได้ในทันที ทักษะนี้น่าประทับใจอย่างแท้จริงเห็นได้ชัดว่าในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญของมาควิสเปียวเสวียเสียเปรียบอย่างมากที่ใจกลางของสมรภูมิโดยเฉพาะกับหลอดทรนงที่ไม่สามารถรับมือการโจมตีของหลอดปีศาจวิญญาณผู้บ้าคลั่งได้ ถ้าเขาถูกฆ่าตายอาวุธเต๋าจะตกไปอยู่ในมือของค่ายมาควิสชางเย่ทันที ไม่ว่าจะยังไงข้าก็เป็นคนของมาควิสเปียวเสวีย มันไม่ใช่วิธีของข้าที่จะทำเพียงยืนมองอยู่ข้างสนามรบเจียงวู่เฉิงคิดกับตัวเองและหัวเราะขึ้นเมื่อเขามองเห็นร่างหนึ่งบนสนามรบรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา หลังจากนั้นร่างของเขาก็ลอยไปที่สนามรบเช่นกัน ในสนามรบเงาหอกสีดำพุ่งออกมาราวกับมังกรที่ทะยานตัวออกจากทะเล ผู้เฒ่าที่สวมชุดสีเทา หลอดหุบเขาทมิฬมีสีหน้าเย็นเยือกเมื่อดวงตาของเขาจับจ้องไปยังศัตรู หลอดริเริ่มจากค่ายมาควิสเปียวเสวีย มีหลอดมากเกินไปและมีผู้คนที่แข็งแกร่งกว่าข้าจำนวนมากภายในสนามรบแห่งนี้ข้าต้องระวังและทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครมองข้าเป็นเป้าหมาย ในขณะที่อยู่ท่ามกลางการต่อสู้ หลอดหุบเขาทมิฬยังคงจับตามองไปรอบข้าง มีหลอดชั้นกลางและหลอดชั้นสูงจำนวนมากในบรรดาหลอดที่ต่อสู้กันอยู่ หลอดริเริ่มอย่างเขานั้นเป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดในสนามรบและโดยธรรมชาติแล้วโอกาสในการเสียชีวิตของเขานั้นสูงมากนั่นเป็นสาเหตุให้เขาตึงเครียดอยู่ตลอดเวลาในเวลานี้เสียงหวีดหวิวเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังของหลอดหุบเขาทมิฬพร้อมกับจิตสังหารที่รุนแรงจิตสังหารนั้นทำให้หลอดหุบเขาทมิฬตื่นตัวและหันไปเพียงเพื่อนจะเห็นเจียงวู่เฉิงกวัดแกว่งดาบยาวพุ่งมาที่หน้าอกของเขา ดาบนั้นรวดเร็วอย่างมากหากเขาตอบสนองช้าลงเล็กน้อยมันจะแทงทะลุเข้ากับร่างกายของเขาทันทีเป็นเจ้า หลอดหุบเขาทมิฬจ้องไปที่เจียงวู่เฉิงและจดจำได้ทันที ก่อนหน้านี้เขาได้พบกับเจียงวู่เฉิงในพื้นที่ภายใน พวกเขาได้ต่อสู้กันความแข็งแกร่งในการต่อสู้ในตอนนั้นของเจียงวู่เฉิงทำให้เขาตกใจหากหุ่นเชิดเกราะทองไม่ปรากฏขึ้นในตอนนั้น เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดชีวิตมาได้หรือไม่ เขาบิดร่างของทันทีที่เห็นการโจมตีของเจียงวู่เฉิง มันทำให้ดาบนั้นไหลผ่านไหล่ของเขา ผลตอบรับมันมาเร็วไปใช่ไหม เจียงวู่เฉิงยิ้มกว้าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ